สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ในสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อที่ สิบเก้า ถึงข้อที่ สามสิบเจ็ด เมื่อพวกเราเองนั้นได้อ่านพระคัมภีร์ในตอนนี้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่าโอ้นะช่างงดงามเหลือเกินในพระสัญญาของพระเจ้าและสิ่งที่พระองค์ทรงโปรดกระทำให้กับดาวิดนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ในช่วงนี้ เราจะเห็นถึง พระเจ้าที่ หนึ่งก็คือพระเจ้าที่รักษาพระสัญญา นะพระองค์เป็นผู้ที่ตรัสสัญญา และพระองค์เองนั้นเป็นผู้ที่ กระทำให้พระสัญญาของพระองค์เองนั้นสำเร็จและเป็นจริง นี่คือพระเจ้าที่รักษาพระสัญญา สองคือเราจะเห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้านะครับ ไม่ว่า คนของพระเจ้าเองนั้นจะไม่สัตย์ซื่อกับพระเจ้า แต่พระองค์เองนั้นก็ยังรักษาความสัตย์ซื่อของพระองค์ ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ แต่ความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเองนั้นขึ้นอยู่กับพระองค์เอง เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อ สิ่งที่สามที่เราเห็นก็คือว่าเราเห็นถึงความมั่นคงในความรักของพระองค์ พระองค์มีความรักที่มั่นคง ดังนั้นเองพระองค์เองนั้นจึงมีความมั่นคงที่จะสำแดงความรักของพระองค์ออกมา <coughs> ต่อประชากรของพระองค์ แม้ว่าบางครั้ง ประชากรของพระองค์เองนั้นอาจจะทำในสิ่งที่ผิดต่อพระเจ้าก็ตาม แต่พระองค์เองนั้นเมื่อพระองค์ทรงสัญญาแล้ว เมื่อพระองค์ทรงตรัสออกไปแล้ว พระองค์เองนั้นจะรักษาพระสัญญาของพระองค์บนฐานของความสัตย์ซื่อของพระองค์ บนฐานของความรักมั่นคงของพระองค์ นี่คือสิ่งที่ทำเราทำให้เราเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้า ดังนั้นเองชีวิตของเราเองนั้นเมื่อเรามองพระคัมภีร์ตอนนี้ อยากให้เราเองนั้นได้เห็นถึงอะไร อยากให้เราเองนั้นได้เห็นถึงความมั่นคงในพระลักษณะของพระเจ้า ที่พระองค์เองนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่ายุคเวลาจะผ่านเลยไป ไม่ว่าชีวิตของเราเองนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้า พระเจ้ายังคงรักษาพระสัญญาของพระองค์ สอง พระเจ้ายังคงสัตย์ซื่อ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ และสาม พระองค์ทรงเป็นความรักที่มั่นคง ดังนั้นพระองค์จึงมั่นคงในการแสดงความรักของพระองค์ต่อประชากรของพระองค์ นี่คือส่วนของพระเจ้าที่เราเองนั้นจะไว้วางใจ แต่ในส่วนของเราล่ะครับ ในส่วนของเราเองนั้นพระเจ้าของพระเจ้าเองนั้นได้พูดถึงเรื่องคำคำหนึ่งคือผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ ดาวิดเป็นคนหนึ่ง ที่สะท้อนถึงชีวิตที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้า แน่นอนเขาเองนั้นไม่ได้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เขาเองนั้นมีข้อด้อยหลายเรื่อง เขาเองนั้นทำผิดพลาดหลายครั้ง เขาทำบาปที่แสนสาหัสหลายครั้ง แต่ ทำไมพระเจ้ายังเลือกดาวิดอยู่ นะ ดาวิดมีดีอะไร ทำไมพระเจ้าเลือก ดาวิดเองนั้นมีความจงรักภักดีกับพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่ เราเองนั้นต้องตระหนักในชีวิตของเราว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองชีวิตของเรา พระองค์เป็นผู้นำชีวิตของเรา พระองค์เป็นกษัตริย์ พระองค์เป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเอง ในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระองค์ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกให้เข้ามาเป็นประชากรของพระองค์ ความจงรักภักดีเป็นสิ่งที่สำคัญ วันนี้หัวใจของเราต้องจงรักภักดีกับพระเจ้า คำว่าจงรักภักดีต่อพระเจ้าคืออะไรครับ ไม่ว่าจะดูเหมือนว่าอยู่ต่อหน้าพระเจ้า หรือเราเองนั้นทำหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ต่อหน้าบุคคลอื่นๆเองนั้น เราต้องตระหนักอยู่ว่าพระเจ้ากำลังมองอยู่ชีวิตของเรา พระเจ้ากำลังอยู่เหนือชีวิตของเรา และพระเจ้าเองนั้นนำหน้าชีวิตของเรา พระองค์อยู่กับเราเสมอ ดังนั้นเองไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าพระเจ้าอยู่กับเราหรือไม่ แต่ความจริงพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เพราะฉะนั้นเองเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เรากำลังสะท้อนถึงการเป็นประชากรของพระเจ้า ความจงรักภักดีต่อพระเจ้าเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเองจงรักภักดี คือการที่เราเองนั้นตอบสนองต่อการครอบครองของพระเจ้า ตอบสนองต่อการปกครองของพระเจ้าด้วยใจแห่งความเชื่อฟังพระองค์ และด้วยการรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าของเรา รักษาการเจิม รักษาการทรงเรียกที่พระเจ้าเองนั้นเรียกมาในชีวิตของเรา แม้บางครั้งเราอาจจะพลาดพลั้ง แต่ให้เรามองกลับไปถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้า และความรักมั่นคงของพระองค์ และให้เรากลับมารีบรีบที่จะกลับใจของเรากลับมา และอยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า เป็นประชากรที่มีความจงรักภักดีต่อพระเจ้า การเป็นประชากรที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำและหนุนใจก็คือว่าเราต้องมีมุมมองต่อพระเจ้าอย่างถูกต้อง เราต้องมีมุมมองต่อพระเจ้าอย่างให้เกียรติพระเจ้า และยกย่องพระองค์ยำเกรงพระองค์ นี่คือความจงรักภักดีดังนั้นเองในส่วนที่พระองค์ทรงทำพระองค์ทำอยู่ แต่ในส่วนของเรา พี่น้องครับ เราเห็นพระสัญญาของพระองค์ในเวลานี้โอ้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะให้เกิดขึ้นชีวิตของเรา แต่เราคือผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ อยู่หรือไม่ ถ้าเรายังเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อพระองค์ เราจะเห็นพระสัญญาของพระองค์เองนั้นเกิดขึ้น และในเวลานี้เราเห็นถึงความชัดเจนว่า พระสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงและเกิดขึ้นกับผู้ที่จงรักภักดี ผู้หนึ่งที่สะท้อนถึงภาพของความจงรักภักดี ก็คือไม่ใช่เพียงแค่ดาวิดเท่านั้น แต่ภาพพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังเล็งถึงเรื่องของพระเยซูคริสต์ผู้ที่อยู่ในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ถึงการเจิมถึงการทรงเรียก และในการที่พระองค์เองนั้นทำภารกิจของพระองค์จนสำเร็จ เพราะฉะนั้นเอง เราเองนั้นได้เห็นแบบอย่างชีวิตของดาวิดนะครับที่เขาเองนั้นได้เดินกับพระเจ้าด้วยใจแห่งการจงรักภักดี และเราเองนั้นได้เห็นความมั่นคงของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าเองนั้นเป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญา เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ เป็นพระเจ้าที่ มีความรักที่มั่นคง เพราะฉะนั้นเองนี่คือพระเจ้าที่เราเชื่อนะครับขอหนุนใจพี่น้อง เมื่อเราเดินไปกับพระเจ้าเชื่อและมองและมองพระเจ้าในมุมนี้อย่างถูกต้องนะครับและให้เราเองนั้นได้ตรวจสอบชีวิตของเราอยู่เสมอว่าให้เราเองนั้นมีชีวิตแห่งความจงรักภักดีกับพระเจ้าตลอดวันคืนในชีวิตของเราที่เราเดินไปกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอำนวยพรที่เราเองนั้นจะได้ประโยชน์จากพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ในสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อที่ สิบเก้า นะจนถึงข้อที่ สามสิบเจ็ด ขอพระเจ้าอวยพรครับ